เอา สุขสบายดีบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา มิตรหมอกอง พี่น้องหมอแคน แฟนๆ รายการสมองสู่แจเด้อ มื้อนี้จะพาพี่น้องเฮาไปทอดต้นบ้านหนองหอย ขึ้นมาฮับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ภายในวัดแก้วโพนชัยโพธิยาราม อันนี้พัทธสีมาบ้านคำแก้ว พี่น้องเอ้ย สวยงาม อาดลาดสง่ามตา โดยมีเจ้าอธิการวัดก็คือท่านพระอาจารย์สมเด็จสมรัก ปฐมวงศ์ ปะ บาดนี้พี่น้องเฮา ขึ้นรถมาแล้วบาดนี้ ตามถนนหนทางสายทางเลขที่ 13 ก็มีผู้โบกใบโบกมือ ร่วมการบริจาคจตุปัจจัยไทยทาน ตามกำลังศรัทธา มื้อนี้มีต้นไปทอดถวายกับพี่น้องบ้านหนองหอย เมืองหินบูน แขวงคำม่วน ได้ยอดเท่าใดนั้น เดี๋ยวสิเว้าปันพี่น้องเฮาฟังในช่วงตอนท้ายเด้อ มาแล้วได้บัดนี้ฮอดบ้านหนองหอย ถึงเวลาในการแห่ แห่แหน จะจิโจ้ย โหโหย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  อ่อนซ้อนเนาะ ไปทางใดเพิ่นก็ได้จับไมค์ได้พี่น้องเฮานี่ เพิ่นผู้นี้มักไมค์เขาบ่กินก็ได้ ขอให้เว้าตั้งแต่ไมค์ เพิ่นว่า <laughs> เอา อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเฮาเด้อ มา บัดนี้เดี๋ยวสิลงไปข้างล่างแล้วบัดนี้ ไปเบิ่ง ไปจะจิโจ้ยนำพี่น้องเฮา อยู่ทางกะล่างพุ้นละเนาะ อันนี้บรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนมาละเด้อ บัดนี้จะจิโจ้ยกัน บ้านใกล้บ้านไกล บ้านใต้บ้านเหนือ หลายบ้านมื้อนี้เนาะ มาตุ้มมาโฮมกัน พี่น้องบ้านสีสุมซื่น บ้านคำแก้ว บ้านท่าหมี บ้านวังหัวป๋า บ้านไม้น้ำประกัน พี่น้องบ้านโพนสูง มื้อนี้มาจิจะโจ้ยนำเดียว อ่อนซ้อนเลยพี่น้องเฮาเนาะ ผู้เต้นก็เต้น ผู้ฟ้อนก็ฟ้อน ฟ้อนคักฟ้อนแน่ได้ ผู้ลางคนก็ได้ ดนละบ่ได้ฟ้อนเพิ่น จะจิโจ้ยม่วนคักม่วนแน่ซะแล้วพี่น้องเฮาเนาะ เอาเปิดเพลงฟังพี่น้องยาวในช่วงนี้
ทีมงานกระเดื่องฮับภูมิใจเสนอ
ฮักเด้อ แพงเด้อ กระเดื่องงับฮิวฮิวฮิว
สาวงามสมสา ได้มาเห็นแล้วเป็นจริง วาดทรงงามหมดทุกสิ่ง สมเป็นยอดหญิง สวยจริงทุกอย่าง อ้ายขอเอ่ยถาม คนงามตอบอ้ายเด้อนาง มีแฟนหรือยังอ้างว้าง ขอได้นา
เอา พอละส่ำนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาแล้ว มาแล้วพี่น้องเฮา ขออุปโมทนาสาธุ คำคูณกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮา พุทธศาสนิกชน ยาวต่อซะแล้วบัดนี้เนาะ ไป เอา พอแล้วส่ำนี้พี่น้องเฮา ขึ้นมาทางเทิงวัดพี้ละ บัดนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นก็สิได้ประกาศอุปโมทนาสาธุ แล้วก็ถวายจตุปัจจัยไทยทาน ยอดในการทอดต้นสำหรับมื้อนี้เนาะ ได้เงินกีบ 11,116,000 กีบ เงินบาท 1,200 บาท หลังจากนั้นแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือข้อแขน ตามฮีตตามคองตามประเพณี เจ้าผูกข้อย ข้อยผูกเจ้า ละได้บัดนี้เนาะ มีแต่ความสุขกายสบายใจ เอา ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยชัยให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮามีแต่ความสุขกายสบายใจ ห้าวหาญมั่นยืนมั่นยืนเด้อพี่น้องเฮาเนาะ กดใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปแน่เด้อพี่น้องเฮา โปร่งโป่งเป่งจวดกระเดิงงับ